สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู บ่ออึ่งโฉมใหม่นะครับ ฉบับปรับปรุงนะครับ ก็คือทำ อ่างน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนดินก็ผมก็ใส่เพิ่มนะครับ จากเดิมแค่บล็อกเดียวผมใส่เพิ่มเป็น2บล็อก แล้วก็ทำเพิ่มอีก1ฝั่งนะครับ ส่วนอ่างนี้จะไว้เลี้ยงปลานะครับ พวกปลาสวยงาม พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เมื่อคืนออกไป หาจับ อึ่งนะครับ มาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ คุย อึ่งตัวใหญ่นะครับ ที่ผมได้ปล่อยไว้เมื่อคืน แล้วเมื่อคืนก็ได้ทำการเพาะ เอาไว้ นะครับ ได้ลองทดลองปล่อยไว้2คู่ นี่นะครับ จำนวนไข่อึ่งนะครับ เต็มอ่างครับ ส่วนไข่ เม็ดเล็กๆนี่ที่ยังไม่เป็นตัวนี่ผมไม่ทราบว่าน่าจะไข่เสียนะครับ บางฟองก็เริ่มจะพอเป็นตัวมั่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังพยายามตักแยกไว้นะครับ กลัวมันจะทำน้ำเสียนะครับ คือเต็ม อ่างนะครับ นี่ มุดอยู่นี่นะครับ อึ่งที่ไปหามาเมื่อคืน ครับ ตัวผู้นะครับ ส่วนสำหรับบ่อฝั่งนี้ก็กำลัง แก้ปัญหาอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้มุงหลังคานะครับ เกิด ปัญหาน้ำขังนะครับ ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอยู่ ตอนนี้ก็ได้ทำการเจาะรู ระบายน้ำไว้นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำการทดลองเพาะอีกสักครู่นะครับ ว่าจะได้ผลไหม อ๋อนี่ <laughs> นะครับ ลูกอึ่งที่เลี้ยงนะครับ ไม่ได้มุดดินนะครับนอนอยู่บนดิน นี่มาดูไข่อึ่งต่อครับ ไข่อึ่งน่าจะ วางตอนประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะครับ ผมปล่อยให้เข้าคู่กันตั้งแต่เที่ยงคืน มาวางตอน เที่ยงคืนกว่าเฮ้ย6 โมงเช้า6 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ11 ชั่วโมงแล้ว ไข่ก็เริ่มเป็นตัวบ้างแล้ว ไข่เสียนี่ก็น่าจะประมาณสัก 30% นะครับ
ของจังหวัดพิษณุโลกให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ตอนนี้ก็ผ่านไป
ครับสวัสดีครับ
24 ชั่วโมงแล้วนะครับผม
ค่ะ คุณหมอได้ยินเสียงในรายการชัดเจนดีไหมคะ
ชัดมากเลยครับ
ไข่ก็เริ่มพากันเป็นตัวแล้ว
ค่ะเอาละค่ะคุณหมอคะสอบถามกันนิดนึงค่ะจากเหตุการณ์ที่พบทหารจากอียิปต์เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดระยองแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะล่าสุดเนี่ยมีคนจังหวัดพิษณุโลกนะคะเดินทางไปที่สำนักงานสาธารณสุขค่ะเพื่อที่จะขอตรวจเชื้อ
เริ่มว่ายน้ำอะไรแล้วนะครับ
ผลล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ไข่เสียก็
ผลล่าสุดไม่เจอเชื้อนะครับ
นิดหน่อยนะครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณ 30%
แต่อันหนึ่งที่ผมแจ้งให้ก่อนก็คือ ทั้ง5คนเนี่ยไม่ได้เดินทางมานะครับก็คือมีการประสานติดต่อมาทางโทรศัพท์ก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะประสานกันมานะคะค่ะ
ประสานมาก่อนแล้วก็ จากการที่เราได้พูดคุยเนี่ยเราพบว่าเขามีความเสี่ยงต่ำมากแต่อย่างที่บอกนะครับก็คือเขามีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง
จำนวนปริมาณก็ประมาณสัก 1,000ได้ บางฟองก็ยังไม่ค่อยออกนะครับ
และเราก็อยากให้ประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านนะครับ
ยังอยู่ในไข่อยู่เลย
ถ้าท่านใด ไม่แน่ใจมีหรือว่ามีความแบบกังวลนะครับว่า เราไปอยู่ในช่วงเวลาที่
ตอนนี้ก็ผ่านไป 35 ชั่วโมงแล้วนะครับ ลูกอึ่งก็ ออกเป็นตัว เริ่มว่ายน้ำแข็งแรงกันแล้ว มันกำลังว่ายกันเลยครับ นะครับ อึ่งก็ประราวๆ 2,000 นะครับน่าจะได้อยู่ สะท้อนแสง สะท้อนแสงนะ ตอนนี้ก็ผ่านไป 48 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็คือว่ายน้ำแข็งแรงแล้ว เริ่มอยู่กันเป็นฝูงเข้าฝูงกันแล้วนะ ตรงนี้นี่เป็นกลุ่มดำเลยนะครับ แต่ผมเพาะได้ใหม่หรือ ยังไงผมจะอัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าใครมีข้อข้องใจอะไรสงสัยอะไรเกี่ยวกับอึ่งถ้าผมสามารถตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ